ยามรักน้ำต้มผักก็ว่าหวาน พอเริ่มนานน้ำตาลยังขื่นขม หนึ่งในวลีอมตะที่ไม่ว่าผ่านไปกี่ปีกี่ชาติก็ยังคงใช้ได้เสมอ และยังสามารถใช้ได้ในหลากหลายบริบท ไม่เว้นแม้กระทั่งความเป็นไปของเอริค เทนฮากกับการคุมทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดปีที่สอง ซึ่งจะครบ สอง ฤดูกาลเต็มในอีก สาม นัดเท่านั้นครับ จากกุนซือผู้เป็นดั่งแสงแห่งความหวังของแฟนบอลยูไนเต็ดภาพคนรุ่นใหม่ที่เต็มไปด้วยสง่าราศีแฟนผีหลายคนน่าจะยังจำกันได้ดีว่าเอริค เทนฮากปรากฏตัวต่อหน้าทานกำนันครั้งแรกในเกมส่งท้ายฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง บันทึกที่ชัดเจนก็คือวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง ในทริปออกไปเยือนคริสตัลพาเลซและจบลงด้วยความพ่ายแพ้ หนึ่งต่อศูนย์ ในวันนั้นแม้ทีมจะแพ้แต่แฟนบอลปีศาจแดงไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรอีกต่อไป เพราะทำใจไว้ล่วงหน้านานแล้วว่าซีซั่นดังกล่าวยังไงก็จะไม่ใช่ซีซั่นที่พวกเขาสามารถจะคาดหวังอะไรได้เมื่อทีมถูกส่งทอดจากปลายสมัยของโอเลกุน่าโซชามาอยู่ในมือของราล์ฟ รังนิกที่เข้ามารักษาการแทนก่อนส่งมอบมาถึงมือเอริค เทนฮากแฟนบอลปีศาจแดงหลายคนน่าจะยังจดจำได้ถึงความรู้สึกในวันนั้นที่เชื่อกันว่าคงไม่มีอะไรแย่ไปมากกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานั้นได้อีกและการมาของเอริค เทนฮากน่าจะเป็นการมาเพื่อเริ่มต้นฟื้นฟูบูรณะสโมสรขึ้นมาจากซากปรักหักพังสมัยณวันนั้นแฟนบอลปีศาจแดงต่างก็เข้าใจตรงกันครับว่านี่คืองานที่ไม่อาจจะเร่งรัดเป็นงานที่ต้องใช้เวลาและนั่นหมายถึงการต้องให้เวลากุนซืออย่างเอริค เทนฮากได้ทำงานไปโดยไม่ควรกดดันมากมายอะไรฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ซีซั่นแรกที่เอริค เทนฮากทำงานมันจึงดำเนินไปแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยความผิดพลาดบางอย่างความพ่ายแพ้บางนัดผลงานที่ย่ำแย่ในบางเกมถูกมองข้ามไปบนฐานของความเห็นอกเห็นใจและโดยเฉพาะอย่างยิ่งบนฐานของความเข้าใจว่าการมารับช่วงต่อสโมสรที่ล้มเหลวในสายพานการทำงานมาตลอด เก้า ปีชนิดที่ล้มเหลวทั้งระบบมันย่อมไม่ใช่งานง่ายที่ใครจะเข้ามาแล้วพลิกฟื้นในชั่วข้ามคืนได้ดังนั้นแล้วการจบอันดับ สาม ในพรีเมียร์ลีกการคว้าแชมป์ลีกครับอันเป็น trophy แรกของสโมสรในรอบ หก ปีจึงถูกมองว่าเป็นความสำเร็จที่มากแล้วสำหรับกุนซืออย่างเอริค เทนฮากที่เข้ามารับช่วงมรดกบาปที่ดำเนินมาก่อนหน้านั้นหากเปรียบฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเป็นช่วงเวลาดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ของคู่รักข้าวใหม่ปลามันก็คงไม่ผิดจากความเป็นจริงนะครับและถ้าบอกว่าซีซั่นแรกคือช่วงเวลาน้ำผึ้งพระจันทร์ของเอริค เทนฮากและแฟนบอลปีศาจแดงฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ที่กำลังจะจบลงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ก็คงไม่ต่างอะไรกับความเป็นไปของคู่รักที่อยู่กันมานานปีจนชินชาหนักนิดทะเลาะเบ้าหน่อยเบาะแว้งเอาแน่เอานอนในอารมณ์ซึ่งกันและกันไม่ได้ความเป็นไปของเอริค เทนฮากในซีซั่นนี้ต้องบอกว่ามีหลากหลายอารมณ์นะครับคือถามว่าน่าเห็นใจไหมก็ต้องบอกว่ามีมุมที่น่าเห็นใจแต่ขณะเดียวกันหลายสิ่งหลายอย่างมันเกิดขึ้นเพราะผลจากการกระทำของตัวเขาเองหรือเปล่าก็ต้องยอมรับว่าใช่หลายอย่างมันคือเรื่องที่เขาทำตัวเองการบริหารจัดการภายในส่วนทีมถึงตรงนี้ต้องบอกว่าล้มเหลวเมื่อมองว่าผู้เล่นดูจะไม่ศรัทธาในตัวเอริค เทนฮากอีกต่อไป และสิ่งเหล่านั้นสะท้อนผ่านออกมาบนการเล่นในสนามแข่งขันที่นับวันยิ่งสังกตายมากขึ้นไปทุกทีบรรยากาศสโมสรเวลานี้ไม่ว่าจะเรื่องอารมณ์และผลการแข่งขันมันจึงละม้ายคล้ายกับช่วงเวลาสุดท้ายของโอเลกุน่าโซชาภาพของเอริกเทนฮากหลังจบเกมแพ้คาบ้านให้กับอาร์เซนอลท่ามกลางพายุฝนที่กระหน่ำลงมาพาให้ได้เห็นถึงความเสื่อมทรุดของโอลด์แทฟฟอร์ดสถานที่ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นโรงละครแห่งความฝันแต่กลับขาดคุณภาพไม่ว่าจะหลังคาสนามรั่วหลังคาห้องแต่งตัวทีมเยือนน้ำกระหน่ำผ่านมาทางหลังคาจากที่เคยถูกแซวกันว่าเป็นรีสอร์ทแอนด์สปาอัปเกรดไปเป็นสวนน้ำเรียบร้อยแล้วครับมันคือภาพสะท้อนว่าสโมสรแห่งนี้ย่ำแย่สะสมมานานมากและนานเกินกว่าที่ใครจะสวมผ้าคลุมรับบทฮีโร่พลิกโฉมได้ในข้ามวันรอยคีน เวย์น รูนี่และแกรี่เนวิลแม้จะวิจารณ์การพ่ายแพ้ให้กับอาร์เซนอลในบ้านครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันหก หนักแค่ไหนแต่พวกเขาก็มีจุดยืนตรงกันอย่างหนึ่งก็คือการอยากเห็นเอริกเทนฮากได้ทำงานนี้ต่อในสัญญาปีสุดท้ายของฤดูกาลหน้าแน่นอนว่าอาจจะขัดใจแฟนบอลหลายคนแต่ก็ต้องยอมรับว่าตรงใจแฟนบอลอีกหลายคนเช่นกันครับตัวเอริกเทนฮากเปรียบเปยปนตัดพ้อเอาไว้หลังเกมล่าสุดโดยระบุว่าอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นกับทีมของเขาในซีซั่นนี้ไม่ต่างอะไรกับการถูกมัดมือไพล่หลังแล้วต้องพยายามลอยคอเหนือน้ำเพื่อไขว่คว้าอากาศหายใจให้ได้แน่นอนว่าเป็นแนวทางคำพูดที่แฟนบอลปีศาจแดงไม่ซื้ออีกต่อไปเพราะความอัปยศที่เกิดขึ้นในซีซั่นนี้มีแนวโน้มมากๆว่าจะถูกจารึกกลายเป็นซีซั่นที่ย่ำแย่ที่สุดนับตั้งแต่หมดยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเรียกว่าเอริกเทนฮากกำลังทำ new low จุดตกต่ำใหม่ที่ต่ำกว่าผลงานของเดวิดมอยทายาทลำดับที่หนึ่งบนเก้าอี้กุนซือปีศาจแดงเสียอีกขณะเดียวกันอายุงานของเอริกเทนฮากจนถึงตอนนี้แทบจะต้องบอกว่าทุกสำนักต่อรองล้วนปิดราคาแล้วนะครับเพราะดูทรงแล้วยังไงก็คงไม่อาจฝืนชะตาไปต่อในฤดูกาลหน้าได้แน่ๆชนิดที่ว่าต่อให้จับพลัดจับผลูคว้าแชมป์เอฟเอคัพมาได้จริงๆก็อาจไม่มากพอจะต่ออายุให้เขาได้ไปต่อด้วยซ้ำไปและถ้าเรื่องราวจบลงเช่นนั้นจริงๆอายุงานเฉลี่ยของกุนซือปีศาจแดงที่นับเฉพาะกุนซือ full-time จำนวนห้าคนและตั้งแต่เดวิดมอยมาถึงเอริกเทนฮากจะเท่ากับค่าเฉลี่ยอยู่ในตำแหน่งคนละประมาณสองปีเท่านั้นครับเริ่มที่เดวิดมอยคือคนที่อายุงานสั้นที่สุดทั้งสิ้นเก้าเดือนตามด้วยหลุยส์ฟันเกาหนึ่งปีกับอีกสิบเดือนต่อด้วยโชเซ่มูรินโญ่สองปีกับอีกเจ็ดเดือนและโอเลกุน่าโซชาสองปีกับอีกสิบเอ็ดเดือนครับเป็นตัวเลขค่าเฉลี่ยที่ค่อนข้างน่าสนใจในแง่ที่ว่าใครก็ตามที่จะเข้ามาทำงานในตำแหน่งกุนซือปีศาจแดงพวกคุณจะมีเวลาให้เสกสรรสิ่งที่ถูกต้องและถูกใจในระยะเวลาสองปีเทียบแล้วก็คือตลาดใหญ่ช่วงหน้าร้อนสองตลาดและตลาดช่วงหน้าหนาวอีกสองตลาดนำไปสู่คำถามที่บางคนตั้งเป็นประเด็นว่าปัญหาที่หมักหมมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ดำเนินมาเป็นทศวรรษนั้นจะแก้ได้หายขาดด้วยระยะเวลางานแค่นั้นได้จริงๆใช่หรือไม่เดลติกเพิ่งเผยบทสัมภาษณ์สั้นๆของเดวิดเบคแฮมลงในหน้าเว็บไซต์โดยเนื้อหาหลักๆหนุ่มเบคเปรียบเปยว่าปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นถูกดำเนินมาในระยะเวลาที่ยาวนานเกินไปนับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันวางมือโดยเดวิดเบคแฮมกล่าวว่า ห้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมาคือช่วงเวลาที่ยากลำบากมากที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและมาดำเนินมาอย่างนั้นเสมอนับจากที่บอสออกจากตำแหน่งไป นอกจากนั้นเรายังเสียผู้เล่นที่เป็นอัตลักษณ์ของสโมสรออกจากระบบการทำงานอาทิเช่นกิกซี่ คีนและแกลลี่เหล่านี้อยู่กับสโมสรมานานการเสียบุคลากรเหล่านี้ออกไปก็เหมือนการเสียจิ๊กซอว์ตัวตนของสโมสรไปเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่เราเองก็อยากให้มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเพราะภาวะแบบนี้ดำเนินมานานเกินไปแล้วแต่คำถามสำคัญก็คือการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วที่เดวิดเบคแฮมกล่าวมานั้นมันมีหน้าตาเป็นอย่างไรล่ะแกรี่เนวิลเพิ่งให้สัมภาษณ์ถึงวงจรอุบัติอย่างหนึ่งที่เขาอยากเห็นมันถูกหยุดผลิตซ้ำได้แล้วนั่นคือวงจรการปลดโค้ชหลังผ่านเวลามาแค่ หนึ่งถึงสอง ปีโดยอดีตกัปตันทีมปีศาจแดงระบุว่ามันตลกดีสองปีก่อนเอริกเทนฮากถูกยกย่องและมองว่าเป็นดีลที่เต็มไปด้วยความชาญฉลาดทุกคนมองว่านี่คือการแต่งตั้งกุนซือที่ถูกฝาถูกตัวบางก็ถึงขั้นยกยอเขาว่าเป็นหนึ่งในโค้ชมือดีที่สุดคนหนึ่งของยุโรปแต่ความเป็นยูไนเต็ดทำให้เขาดูเหมือนคนที่ไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ในตอนนี้สิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือวงจรการปลดโค้ชหลังผ่านไปแค่ปีสองปีมันควรหยุดได้แล้วด้านรอยคีนเองกล่าวว่าผมหวังใจว่าเอริกเทนฮากจะได้มีเวลาที่มากกว่านี้หวังใจว่าเขาจะได้ทำงานต่อเพราะถ้าพวกเขาได้เดินหน้าสู่ตลาดซัมเมอร์นี้พวกเขาจะได้จัดระเบียบกลุ่มและวางโครงสร้างการทำงานใหม่คือมันมีปัญหาภายในสโมสรดังนั้นผมคาดหวังว่าอย่างน้อยเขาจะได้ทำงานและได้โอกาสทำในสิ่งที่ถูกต้องซึ่งหนึ่งที่เราต้องพูดกันอย่างซื่อสัตย์ก็คือปีแรกเขาทำผลงานที่มีแง่บวกตอนนี้อย่างน้อยยังมีนัดชิงบอลถ้วยมันยากแน่ที่จะชนะซิตี้แต่มันคือความท้าทายใหญ่หลวงมากที่เขาต้องทำงานภายใต้ความกดดันมหาศาลสอดรับกับเวลูนี่ที่กล่าวว่าผมหวังว่าพวกเขาจะให้เวลาเอริกผมคิดว่าปัญหามันมีอะไรที่ซับซ้อนมากกว่านั้นโดยเฉพาะกระบวนการสรรหาบุคลากรที่ย่ำแย่มันยังไม่ดีพอผมจึงคิดว่ามันควรถึงเวลาที่จะทำทุกอย่างให้ถูกต้องแต่ก็ต้องยอมรับว่าฟุตบอลมันซับซ้อนผมเองอยู่ในนัดชิง เอฟ เอ ครับตอนเราคว้าแชมป์ปี สองพันสิบหก แต่หลังจากนั้นหลุยส์ฟานเกาก็ถูกปลดฉะนั้นคุณไม่มีทางรู้อนาคตได้เลยแต่ถึงแกรี่เนวิล รอยคีนและเวลูนี่จะพูดชัดเจนออกไปในเชิงสนับสนุนเอริกเทนฮากเช่นนั้นยังไงก็ไม่อาจทานกระแสที่หลายทิศหลายทางคาดเดาว่าสามเกมที่เหลือจะเป็นสามเกมสุดท้ายของเอริกเทนฮากในตำแหน่งกุนซือปีศาจแดงได้อย่างที่บอกไปครับว่าแม้กระทั่งสำนักขันต่อถูกกฎหมายที่ประเทศอังกฤษยังแทบจะปิดราคาและเต็งลำดับต้นๆที่คาดการณ์กันก็หนีไม่พ้นชื่อเก่าชื่อเดิมอย่างแกเรธเซาเกตกุนซือที่กำลังเตรียมทีมชาติอังกฤษลุยยูโร สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งสื่อก็ทำงานไวนำเอาประเด็นการเป็นตัวเต็งที่จะได้ทำทีมปีศาจแดงต่อจากเทนฮากไปถามเซาเกตและเขาก็ตอบว่าสำนักขันต่อยกผมเป็นตัวเต็งคือก่อนอื่นผมไม่ใช่คนที่ชอบเสี่ยงโชคแต่พวกเขาก็สามารถจะคาดเดาได้ตามที่คิดแม้ผมจะไม่เคยคุยกับพวกเขาเลยก็ตามโฟกัสผมชัดเจนอยู่ที่ยูโรซึ่งต้องทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดอนาคตหลังจากนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญที่ผมโฟกัสในตอนนี้